จ้า สวัสดีจ้าแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้ยายพินไปเที่ยวงานฤดูหนาวมาจ้า งานฤดูหนาวลพบุรีจ้ะ ถ้าไม่ได้อวดยายพินไม่มีความสุขนอนไม่หลับแน่ๆจ้ะคืนนี้ วันนี้ยายพินไปงานฤดูหนาวมาจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าได้อะไรมานั่นหรือ คุณช้างจ้ะ อันนี้ขุนช้างขาดำนะ ขุนช้างขาดำจ้ะ แต่ไอเนี้ยที่ยายพินมีอยู่นี่คือขุนช้างขาเขียวนะเพื่อนเพื่อนมองอาจจะว่าสีก็สีเดียวกันแหละยายพิน ไม่ใช่จ้ะเนี่ย เห็นไหม อันนี้มันจะเขียวจ้ะขามันออกเขียว และไอเนี้ยมันจะดำจ้ะเนี่ยขามันออกดำแต่อันดำมันล่มมันจะหุบมากกว่าจ้ะ แล้วมันก็จะมีความใหญ่กว่าอันเขียวอันเขียวเลี้ยงยากกว่าจ้ะขาเขียวเนี่ยเลี้ยงยากกว่ายายพินมีต้นใหญ่กันนี่นะ มีต้นใหญ่กว่านี่จ้ะแต่ว่ามันยุบยุบบ่อยมากเลยจำศีลบ่อยมากเลย ตัวอะไรอ่ะ กินอะไรอ่ะ ข้าวต้มมัดบ้านใคร
ไม่เป็นไร
ให้แบ่งให้ป้าพินกินบ้างได้ไหม อ๋อไม่ได้เลยมีแค่อันเดียวนี่จ้ะ อาจารย์คงขุนช้างแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยยิ่งรีแล้วกว่าเลยจ้ะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไอ้เถนกวาดเนี่ยตัวเถนกวาดเนี่ย มันจะเป็นสีชมพูป้ายสวยมากเลยนะตอนนี้ ยุบไปเลยยายพินเอาไปไอ้เนี่ยเอาไปไว้ในตู้ก็เลยเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม กระหยิกกระหย่องกระหยิกกระหย่องยายพินซื้อมาตั้งพันห้านะมีมาใบเดียวนะปีนึงแล้วก็ยังเหลืออยู่ใบเดียวอะจ้ะเต็มที่เลยได้อีกใบหนึ่ง เนี่ยพอมีอีใบหนึ่งจะกลางปุ๊บอีกใบหนึ่งก็ต้องยุบจำศีลนี่นี่ยายพินเปิดกล้องแล้วนะ และยายพินมีขุนช้างตกเตียงอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ ขุนช้างตกเตียงคือสีอะไรขุนช้างตกเตียงจะเป็นใบแบบนี้จ้ะแต่จะมีแต่สีเขียวๆล้วนๆเลยจ้ะ แต่ว่ายายพินมันยุบมาหาไม่เจอจะหาไม่เจอยายพินจะเป็นคนที่ชอบมากเลยกับบอนตับเนี้ยขุนช้างขุนแผนเนี้ยขุนแผนยายพินไม่ได้เก็บนะ เดี๋ยวไปหยิบขุนแผนมาให้ดูแป๊บนึงมายังไม่มืดต้องอวดให้คุ้มเนี่ยและอีนี้อีกต้นหนึ่งนะขุนแผนยายพินเนี่ยอันนี้ต้นนี้ยายพินได้มาในนามขุนแผนนะ อีกต้นนี้ก็ได้มาในนามขุนแผนเหมือนกันจ้ะ แต่ยายพินก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันขุนแผนอันนี้เขาบอกขุนแผนเม็ดมันจะต้องลอย อันนี้เม็ดมันลอยป่ะเนี่ยเม็ดมันก็น่าจะลอยเนาะอย่างเงี้ยเนาะยายพินก็ว่าอันนี้ก็คงขุนแผนแหละ แต่อีนี้ยายพินก็ได้มาในนามขุนแผนจ้ะ แต่ท้องใบไม่เหมือนกันเลย เห็นไหม อันนี้ได้มาแต่เข้าวงการใหม่ๆในนามขุนแผนจ้ะขุนแผนแสนสถานเห็นไหม และอีนี้ มีไอ้นี่อีกนะมีอะไรอีกนะเดี๋ยวก่อนมีพระพันวษาอีกยายพินมีนางพระพันวษามีนางบัวขี้ มีหลายนางยายพินเก็บไว้เยอะจ้ะบอนตับเนี้ยยายพินชอบนางไหม และอีนี้อีกต้นนางไหมใครๆก็มีอีนี้อีกต้นนึงที่ยายพินมีแล้วก็อยากจะอวด ขุนศรีวิชัย บอนตับเนี้ยหน้าตาเขาจะคล้ายๆคล้ายๆกันแหละ เห็นไหม ขุนศรีวิชัยยายพินก็เลยเก็บไว้ก่อน มีพญาเกษตรสงครามด้วยนะซื้อมาไม่รู้อยู่ตรงไหนซื้อหัวมาฝังไว้หน้าตามันเหมือนกันหมดเลยยายพินเลยจำไม่ได้ว่าอะไรเป็นอะไรยายพินก็เลยอยากอวดเฉยๆว่าบอนตับเนี้ยมันมีแต่สวยๆแล้วถามว่าระหว่างบอนเลี้ยงในน้ำกับเลี้ยงบนแห้งอันไหนรากเดินดีกว่ากัน นะเดี๋ยวจะว่าไม่ให้ความรู้เลยแกจะอวดแต่ของแก เนี่ยระหว่างบอนเลี้ยงแช่น้ำอ่ะ กับบอนเลี้ยงแบบนี้เนี่ยอันไหนรากเดินดีกว่ากันแบบนี้รากเดินดีกว่านะจ๊ะแต่ต้องรดน้ำบ่อยหน่อยจ้ะเช้าเย็นน่ะ อย่างนี้ต้องรดน้ำเช้าเย็น ดูสีปะ สวยงามมาก เก็บไปเยอะแยะหมดแหละ พูดตรงๆแกขายไม่ได้หรือเปล่ายายพินแกถึงบอกว่ามีเยอะแกเก็บไว้เยอะ เสียงยายพินเครือๆนั่นเหมือนจะไม่สบายจ้ะ จริงนะ ยายพินก็ไปเที่ยววันนี้ยายพินไปตลาดนัดมา ว่าจะไม่ใช้ตังค์นะวันนี้ว่าจะเอาไอ้นี้นี่ อันนี้บุษบาแปลงนะเนี่ยว่าจะมาผ่าหัว ลืมเลยงานเยอะโอ้โหขุดมาสองวันเขี้ยวบึ้มเลย จ้าอ้าว ไม่เจออ้าวหลานนภัยมาให้นพินหวัดดีกัน อ่านพินต้องหวัดดีที่ลูกหนูมาเหนื่อยๆนพินไม่เหนื่อยนพินอยู่บ้านน่ะ เอ๊ยยังไงที่หลังต้องให้คนคนที่อยู่บ้านสวัสดีนะลูก หลานยายพินจ้ะ หลานชายยายพินพาหลานสะใภ้มาหา อันนี้ นี่ยายพินก็เปลี่ยนดินทุกวันนะจ๊ะเนี่ย ทำทุกวัน <coughs> มืดแล้วนะเนี่ยวันเนี้ยจะจะไอ้นี่ละ หกโมงแล้วนกกระปูดร้อง ปูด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  บอนตอนนี้ราคาถูกมากเลยนะจ๊ะ เนี่ยยายพินซื้อมาห้าร้อย ตั้งนานละ ซื้อมาห้าร้อยตั้งนานละ ยายพินไปเจอเขาขายกันต้นละสามร้อย เท่านี้แหละจ้ะ โอ้โหฉันซื้อมาห้าร้อยแต่แล้วฉันขายฉันก็ขายสามร้อย ก็คงไม่ขายเนาะต้องเก็บไว้ก่อน สวยไหมสวยมากเกาะเกร็ด ยังไงยังไงยายพินก็ยังชอบบอนเก่าถึงจะไม่มีป้ายไม่มีอะไรยายพินก็ยังชอบอยู่จ้ะ เนี่ย ยิ่งเป็นอย่างเงี้ยน่ะ ชอบมากเลย เห็นไหมความสวยค่ะวันนี้เพิ่งถอยมานะเนี่ย แล้วใครก็ไม่เชื่อยายพินว่าขุนช้างให้เลี้ยงยังไงยังไงมันก็มีอยู่สามใบเต็มที่เลยนี่ที่เห็นเห็นงอกออกมานี่คือสองต้นนะจ๊ะ สองหัวนะนี่หัวนึงนี่หัวนึงนะ เนี่ย แต่เจ้าโหเลี้ยงขุนช้างต้นนี้เก่งจังเลยกอใหญ่ไม่ใช่นะสองหัวนะเนี่ย อยากอวดเฉยๆปะ ยุงกัดเยอะ แล้วก็จะเก็บของก่อนเคลียร์ อันนี้น้ำละลายไอ้นี่นะเนี่ย น้ำยาเร่งรากไว้พอเปลี่ยนดินปุ๊บก็จุ่มน้ำยาเร่งรากเร่งรากแล้วก็วางไว้ เห็นไหม เพื่อนๆดูบอนในตู้กับบอนนอกตู้เนี่ยมันคนละสีกันเลยนะ อันนี้คือ แหลมทองนะ แหลมทองอยู่ในตู้เนี่ย นะ อันนี้คือแหลมทองอยู่ในตู้นะแล้วดูแหลมทองนอกตู้เนี่ย อันนี้คือแหลมทองนอกตู้เพื่อนๆดูนะคนละสีกันเลยเนี่ยถึงบอกว่าบอนในตู้กับนอกตู้เราจะมาเทียบสีกันไม่ได้เนี่ยเหมือนกันก็จริงนะแต่คนละสีเลยพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะ เนี่ย เห็นไหม บอนในตู้น่ะ เขาก็จะสวยอยู่แต่สู้บอนนอกตู้ไม่ได้แต่บอนนอกตู้สีจะสวยกว่าแต่การดูแลมันจะยากกว่าหน่อยนึง มันต้องขยันรดน้ำจ้ะบอนนอกตู้อ่ะ วันนี้เอานารายณ์เรืองภพมาลงเข่งอีกแล้วยายพินอ่ะ เพราะว่าช่วงนี้บอนมัน มันเยอะเนาะ ถ้าเราเอาปลูกต้นเดียวต้นเดียวมันก็กินเนื้อที่ก็เลยเอามารวมหัวใหญ่ๆเอามาจับรวมหมดสี่หัวห้าหัวสี่หัวห้าหัวมาลงเข่งไว้แต่เนี้ยมันจะได้งาม อนาคตภายภาคหน้าเป็นยังไงก็ไม่รู้แต่วันนี้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเชื่อยายพินนะจ๊ะ อย่าปล่อยน้องตายจ้ะ ไม่ว่าต้นอะไรก็ช่างเหอะอย่าปล่อยน้องตาย เราดูแลไว้คนสมัยก่อนนะคะปลูกกันมาสี่สิบห้าสิบปีที่ผ่านมาเขาไม่ได้ขายกันสักบาทหนึ่งนะจ๊ะสมัยก่อนไม่ได้มีการซื้อขายนะบอนอะ แค่แลกแค่แจกก็ยังไม่ขาดทุนกันเลยจ้ะ แล้วอีนี้ไอ้นี่ อะไรนะ น้ำเมืองนนท์เหรอที่พินซื้อมาจำไม่ได้ป้ายแล้วจะมาเปลี่ยนดินไม่ได้เปลี่ยนเลยวันเนี้ย ไปเที่ยวซะเพลิน ไปยังไงเดี๋ยวขอยายพินจบคลิปก่อนเนาะ เก็บของให้เรียบร้อยก่อน ไม่เปลี่ยนแล้ววันเนี้ยยุงกัดละ เสียงหลานยายพินหัวเราะเฮ้อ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  ยัง